สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับช่อง Milk The Duck นะครับนะผมมิวนะครับนะก็วันนี้นะฮะหลายๆท่านจะเจอปัญหานะครับเวลาเราซื้อทีวีมาแล้วนะเนี่ยมันมีชอบมีขึ้นแถบแบบนี้นะเหมือนที่อยู่ร้านค้านะอันนี้ผมลองเปิดโหมดที่เป็นช่องทีวีนะครับ เนี่ยผมกดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้นะครับปุ่มเลือกช่องนี้นะ เราก็เลือกไม่ว่าเราจะเลือกอันนี้เป็นทีวีนะครับหรือว่าเลือกที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ผมเป็นคล้ายๆเป็น box นะครับ พี เอส ไอ box นะเป็นเป็นไอตัวกล่องรับเคเบิลนะครับก็เลยอาจารย์ดาวเทียมนะแล้วก็อันนี้ผมมีกล้องวงจรปิดนะไม่ว่าผมจะเลือกอันไหนนะสมมุติว่าผมเลือกดูทีวีนะครับ ปึ๊บ อ่ารอทีวีสักครู่หนึ่งครับอุ้ยภาพบ้าบิวครับเนี่ยครับพอมันขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะอ่ะเราก็จะดูหนังดูละครดูอะไรของเราไปตามปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับ มันจะชอบมีแถบน่ารำคาญขึ้นมาสองข้างนะข้างใดข้างหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งซึ่งมันเหมือนเป็นโหมดที่แบบว่าเนี่ยครับโหมดโฆษณาของตัวตัวทีวีเองนะครับนี่มันขึ้นมาเองนะแล้วเราทำไงปกติเราก็แบบเอ้ยอ่ะงั้นกดไปด้านนี้เพื่อให้มันหายไปนะกด back ให้มัน back กลับไป มันอีกแป๊บหนึ่งมันก็เป็นอีกนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับทั้งหมดพวกนี้นะครับมันถูกตั้งไว้นะครับในช่วงที่เป็นการเอ่อเขาเรียกว่านะขายทีวีนะดังนั้นให้เราเข้าโหมด setting นะครับปุ่มที่เป็นรูป รูปเครื่องหมายเนี่ยนะเครื่องหมายเครื่องหมายตัวกงจักรเนี่ยครับเห็นไหมนะ มองเห็นไหมนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ เนี่ยครับกงจักรเนี่ยนะ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ นะครับหลังจากนั้นนะให้เราเข้าที่คำว่าระบบครับ กดเข้าคำว่าระบบนะครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงไปนะฮะภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า environment นะครับภาษาไทยก็คือคำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะ ให้เราเลือกอันนี้นะครับสำคัญคือให้เรากดเลือก แล้วเปลี่ยนเป็นบ้านนะครับเพื่อที่เราจะเปลี่ยนโหมดว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในร้านค้าแล้วนะฉันเป็นบ้านแล้วนะครับแล้วถ้าของเครื่องไหนนะครับที่มีขึ้นข้างล่างว่าเปลี่ยนโหมดร้านค้าอัตโนมัตินะครับให้ปิดทิ้งด้วยนะเพื่อไม่ให้มันกลับไปเป็นโหมดร้านค้าแบบเมื่อกี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้ทีวีของคุณก็จะไม่มีตัวแถบแบนเนอร์เข้ามารบกวนอีกแล้วนะครับส่วนวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ